พี่ใหญ่ถอยไปลูก แรงกว่ากันขยับเดินได้มานิดนึง ออกตัวมาแล้วครับ จักรยานขาไถ่ครับตีครบยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึง เอาส่งไปเพื่อนเลย นะครับปกติทานข้าวแล้วนะฮะตอนนี้น้องเตรียมอนุบาล
มาแล้วสีฟ้า
มาแล้ว เอาใครที่รับอยู่ไหมครับ ยังนะฮะเอาครับเดี๋ยวเรามาดู ไปเลยครับโอ้ยไปฉี่แล้วครับสีส้ม
การสุดท้ายนะคะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับรายการสุดท้ายของพี่อนุบาล3นะครับวิ่งผลัดใส่เกงนะฮะ มาดูกันว่าเป็นแบบไหนเป็นยังไงครับ เด็กๆมารับอาหารกลางวันได้เลยนะฮะที่คุณครูแม่ศรีนะครับ
โอเค2 เดือนเหรอ
เนี่ยมันยังไม่ไป